ดังเปรี้ยงตั้งแต่อายุ 14 ไม่คิดลืมตัว เปิดชีวิตลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังดราม่าของขวัญวันเกิด สุดน้อยใจพี่สาว เรียนม.6 จบแล้ว ลิลลี่ตอบว่าใช่ค่ะ ก็เกือบติดศูนย์ติดรออยู่นะ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างที่ทุกคนรู้ ก็เหนื่อยค่ะ เพราะมันไม่ได้เจอแค่เรื่องงานข้างในและข้างนอก แต่มันยังเจอสังคม เคยมีร้องไห้ แต่รู้สึกว่าเราร้องไห้ไปก็แค่นั้น เรารู้สึกว่าถ้าร้องไห้เอาเวลาไปทำการบ้านดีกว่า ในสังคมโรงเรียนที่ลิลลี่กลุ้มใจ เพราะคนไม่ชอบเยอะกว่าคนที่ชอบเรา คิดไปเองหรือเปล่า ลิลลี่ตอบว่าไม่ได้คิดไปเองค่ะ อย่างแชร์กันข่าวหนูก็เข้าไปดู ก็มีคนนี้อยู่โรงเรียนเดียวกันกับเรา อ้าว แล้ววันนั้นยังยิ้มให้กันอยู่เลย ยกมือไหว้กันอยู่เลย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมายิ้มให้ดีกว่า ถามว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือยัง ลิลลี่ตอบว่าก็บางมุมค่ะ บางมุมก็เป็นเด็ก บางมุมเป็นผู้ใหญ่ บางมุมที่เป็นเด็กเพราะเรายังอยากอ้อนแม่อยู่ บางทีไปนอนตักแม่ บอกให้แม่อุ้มหน่อย แม่ยังอุ้มไหว ของขวัญวันเกิดที่มีดราม่าหนัก รถคันนี้เป็นรถมินิคูเปอร์เอสสีเขียวมะนาว จริงๆคือหนูไม่ได้อยากได้สีนี้ เพราะว่ามันแป๊ดไป ไม่คิดว่าพี่เจนกับแม่จะเลือกสีนี้ให้เรา มันเป็นรถในฝัน เพราะอยากได้ตั้งแต่ม.2 ม.3 แล้ว มันเปิดข้างบนได้และกระทัดรัดสวยงามอ้วนๆ ถามว่าส่วนดราม่ามาได้ยังไง ลิลลี่ตอบว่าคือหนูอะไปโผล่หัวขึ้นหลังคา แล้วหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดราม่า พี่เจนส่งมาให้หนูก็ตกใจ ทุกคนด่าหนูหรอ สรุปว่าหนูก็อยู่เฉยๆ รถไม่ได้วิ่ง อ่านทุกข้อความคอมเมนต์เลย อ่านหมดเลยค่ะ ลิลลี่อายุ 14 กับ 18 ทุกวันนี้จัดการความรู้สึกที่โดนคอมเมนต์แรงๆได้ดีขึ้นหรือยัง ลิลลี่ได้บอกว่าหนูรู้สึกว่าดีขึ้น เพราะเจอมาเยอะ และพี่เจนก็สอนมาตลอด ถ้าเป็นเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่าโตกว่าคนอื่น อายุ 14 แล้วดังตุ้มเลย ตอนนี้อายุ 18 แล้ว รู้สึกยังไง ลิลลี่ได้เผยว่า คือหนูก็ยังตกใจกับตอนนั้น เพราะไม่คิดว่าพี่เจนดังไปแล้วคนหนึ่ง แล้วมันก็สุดยอดมากแล้ว น้อยใจที่พี่สาวรุนแรงมากเรื่องอะไร ลิลลี่บอกว่าเป็นเรื่องที่พี่เจนมาอยู่กรุงเทพนี่แหละ เพราะหนูกับแม่จะชอบอยู่ที่ใต้ เพราะของราคาถูก แต่พี่เจนจะบ่นเสมอว่าอยากให้ทุกคนกินข้าวพร้อมหน้า เราก็คุยแต่พี่เจนบอกว่าจำเป็นต้องอยู่นะ เพราะงานเขาอยู่ที่นี่มากกว่า ก็คุยกันจริงๆจังๆ ค่ายก็ให้ลิลลี่ช่วยดู จะมาเมื่อไรเดี๋ยวพี่จองตั๋วก็มาได้ตลอด